NEWS & Talk ครับทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาครับรายการสดนะฮะทุกท่านก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกับทางทีมงานของเรานะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องต่างๆนานาเพื่อที่จะสะท้อนปัญหาแบบสดๆแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยด้วยนะฮะที่กำลังดูรายการของเราอยู่ในขณะนี้ทุกวันอังคารและพฤหัส 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาแน่นอนครับในสังคมนั้นมีความทุกข์ร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่พอใช้เงินเดือนไม่พอใช้อย่างนี้เป็นต้นนั่นหมายถึงว่าเราก็จะต้องหาแหล่งเงินที่จะมาช่วยพยุง ความเป็นอยู่การดำเนินชีวิตในค่าครองชีพต่างๆถ้าเราไม่สามารถกู้แบงค์ได้นะหรือไปกู้ที่ธนาคารได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันก็คือการกู้หนี้นอกระบบซึ่งก็เป็นหนี้ที่ค่อนข้างจะมีดอกเบี้ยสูงนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีหน่วยงานที่จะสะท้อนและก็รับเรื่องราวเพื่อเป็นปัญหาและก็ช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับท่านประธานแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับท่านสามารถ เจนชัยจิตรวณิชนะครับซึ่งตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราครับสวัสดีครับท่านครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านนะฮะที่
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าสดๆนะฮะ
ครับ
มีประชุมด้วยที่สภา
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเสร็จนี้ก็จะไปที่สภา พอพูดถึงเรื่องของหนี้นอกระบบแล้วก็เป็นปัญหาคาราคาซังนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเห็นมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบโดยเขาเรียกว่าไอ้ที่นอกระบบก็เอาให้มันเข้าสู่ระบบวันนี้ในส่วนของการจัดหนี้นอกระบบให้เข้าสู่ระบบนั่นคือประการที่หนึ่งแล้วก็รวมไปถึงเกี่ยวกับปัญหามันเยอะมากมายแค่ไหนครับสำหรับคนไทยครับ
คือประเด็นเนี่ยปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยอยู่กับสังคมไทยมานานแล้วแล้วผมก็เห็นหลายรัฐบาลเนี่ยพยายามจะแก้ไขปัญหานี้แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้จริงๆก็คือมีรัฐบาลที่แล้ว ครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
ท่านได้ลงมาดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ
ก็มีการคืนโฉนดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากมาย
ฮะ
อย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้ว
ครับ
ต่อมาเนื่องในรัฐบาลนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการแถลงเรื่องนี้ต่อรัฐสภาเรื่องของการแก้ปัญหาการฉ้อโกงประชาชนการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับ
ท่านได้แถลงเป็นเรื่องเร่งด่วนใน12เรื่องของรัฐบาล ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ก็กำชับกับผมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ให้รับเรื่องในการแก้ไขปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ
สิ่งที่เราได้รับเองเนี่ยแม้แต่กระทรวงยุติธรรมก็รับเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบมาโดยตลอด
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ เขาไม่สามารถที่จะไปกู้กับสถาบันการเงินได้
อืม
เราเองก็ตกผลึกเรื่องนี้
ครับ
ผมเองได้รับเกียรติจากสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
โดยจากเพื่อนสสนะครับให้ตั้งมาเป็นที่ปรึกษา
อ่าฮะ
ประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ
โอ้ ฮะฮะ
ผมเลยไปประชุมเนี่ยผมเคยพูดตลอดว่าการแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยให้คนจนเนี่ยเราต้องเลิกเอาก้อนหินใส่หลังเขา
อ่าฮะยังไงฮะ
ก็คือวันนี้ดอกเบี้ยเนี่ยคนที่จ่ายเยอะ
อ๋อมันหนักเหลือเกิน
ดอกเบี้ยที่จ่ายเยอะที่สุดคือใครอ่ะคนจน
อ่าฮะ ครับ
คนรวยไม่เคยได้จ่ายดอกเบี้ยหรอกครับ
อ่าฮะ
เพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นบัตรเครดิต
ครับ
เนี่ยพอ ท่านรู้ไหมเวลาท่านรูดมาเนี่ย
อืม
ถ้าท่านไม่จ่ายท่านโดนดอกเบี้ย
โดนแน่นอนฮะ
แต่ถ้าคนจ่ายเต็มวงเงินไม่ต้องโดน
ครับ
ฉะนั้นแปลว่าคนรวยไม่เคยเสียดอกเบี้ย
ใช่ถูกต้อง
แต่คนจนคือคนเสียดอกเบี้ย
ครับ
แม้แต่ดอกเบี้ยบ้านก็เช่นเดียวกัน
อืม
คนจนไม่เคยผ่อนหมดก่อน
ครับ
ให้กู้30ปีก็อยู่30 ปี
ก็เต็มเลยฮะ
บางคนรีไฟแนนซ์ด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่ไหม30บวก 30ฉะนั้นตรงนี้แหละครับสิ่งที่เราเห็นคือคนจนได้รับภาระตลอด
ครับ อืม
ฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องคนจนเราต้องให้โอกาสเขา
ครับ
ให้โอกาสเขาแล้วสร้างอาชีพให้เขาแล้วให้เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เองในเรื่องของการคืนโฉนดกับเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็ทำอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือสร้างรายได้
ครับ ครับ
สร้างรายได้ให้กับประชาชน
ตั้งงาน
ใช่สร้างงานสร้างรายได้คืออย่างที่ผมบอกว่าบางทีเนี่ย
ครับ อืม
ชาวบ้านเขาไม่รู้
ครับ
เขากรีดยางมาตั้งแต่เกิด
ครับ
แต่วันนี้ยางมันต่ำขนาดนี้เขาก็ ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้จะทำยังไง
ฉะนั้นกระทรวงเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องลงไป
นะฮะ อืม
ให้ความรู้กับชาวบ้าน
ครับ
แล้วสอนเขา
อืม
ใช่ไหมครับผมดูสารคดีประเทศจีนเนี่ย
ครับ
เขาใช้คนในแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน
อืมครับ
เขาไม่สามารถให้นโยบายจากส่วนกลางลงไปแล้วบอกให้ชุมชนทุกชุมชนต้องทำแบบนี้นะ
ครับ
เพราะบริบทของชุมชนแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นมันต้องไปดูว่าหน้างานแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
ครับ
ส่วนในเรื่องของการให้ความรู้ก็ต้องทำไปการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในเรื่องของการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนต้องทำไป
ครับ ตอนนี้ถามนิดนึงครับปัจจุบันเนี่ยตัวท่านเองที่ได้เข้าไปทำหน้าที่รับรู้รับฟังหรือเข้าไปไฟเอาต์ต่างๆเนี่ยตอนนี้ปัญหามันเยอะไหมฮะในประเทศไทย
คือผมว่าอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมชื่นชมและยอมรับว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นคนตั้งใจนะครับและท่านเป็นคนตั้งมั่นในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
อืม ครับ
ในทุกมิติทุกเรื่องและท่านก็ได้พูดอยู่หลายครั้งว่า
ครับ
ประเทศไทยมีปัญหา
อืม
ต้องช่วยกันแก้
ครับ
ฉะนั้นการแก้ปัญหามันต้องเกิดจากอะไรครับเกิดจากการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน
ครับ
จะให้ท่านนายกทำคนเดียวก็คงไม่ได้
อืม
ประชาชนต้องร่วมมือร่วมใจด้วย
ครับ
อย่างผมที่บอกว่าเมื่อก่อนเราเคยพูดคำว่าประชารัฐ ประชารัฐไม่ใช่พรรคการเมือง
อืม
ประชารัฐคือการร่วมมือกัน
ครับ
ระหว่างภาคประชาชน
ประชาชนเป็นหลัก
ภาคเอกชน
ครับ
หน่วยงานราชการ
ครับ
NGO
อืม
จับมือร่วมกันมันจะแก้ปัญหาได้ทุกมิติ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้เราให้รัฐทำคนเดียวโดยประชาชนไม่ร่วมมือด้วยก็ไปไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เองผมต้องบอกว่าไอ้เรื่องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบกับแชร์ลูกโซ่นั้นเป็นปัญหาใหญ่มาก
ครับ
ผมเห็นสภาผู้แทนราษฎรมีการเสนอยติ
อืม
ให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญจากทุกพรรคการเมือง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องนี้เลยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบกับแชร์ลูกโซ่เลย
อ๋อฮะ ครับ
ท่านสสนฤทธิ์ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
จังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ได้มีการเสนอยติไว้
ครับ
นี่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ครับ
สสสิริพงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทย
ครับ อืม ครับ
ก็มีการเสนอยตินี้นะฮะให้ศึกษาการแก้ปัญหา
อ่าฮะ คือพรรคร่วมทุกพรรคเลย
เนี่ยการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับ
และแชร์ลูกโซ่ แม้แต่พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ก็ได้รับดำริจากท่านรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรค
ครับ
ว่าให้เร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและเรื่องนี้เองเราก็ทำมาโดยตลอด
ครับ
ก็มีการเสนอโดย รองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รงบุญสวยขวัญ
โอ้ฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับถามนิดนึงครับท่าน
ก็มีการเสนอยติเรื่องนี้
ครับขออนุญาตฮะเห็นท่านทำงานเนี่ยแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีหลายประเด็นนะฮะทุกท่านครับมีประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นข่าวโด่งดังเนี่ยแล้วก็แลดู ฟูฟ้านิดนึงแล้วก็หายไปนะมันเป็นปัญหาคลาสสิกนะคือมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็น
คือมันเหมือนผมเรียกว่ามันคลื่นกระทบฝั่ง
วนไปวนมา เหมือนเดิม
เราเคยเห็นคลื่นมันหายไปไหม
ก็ไม่หายครับ
ไม่หายเพราะว่าตราบใดที่ยังมีปัญหาเข้ามามันก็จะต้องมีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นวันนี้เราแก้คลื่นลูกแรกเดี๋ยวคลื่นลูกสองลูกสามก็ต้องมาฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้มันไม่เกิดก็คือต้องแก้อย่างยั่งยืน
ครับ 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 อืม
ฉะนั้นการแก้อย่างยืนมันต้องใช้เวลา
ครับ
มันไม่สามารถทำได้ทันที
สมมติว่าถ้าเราเห็นแบบพูดแบบให้เห็นรูปธรรมนะแก้อย่างยั่งยืนเช่นเราจะต้องส่งเสริมรายได้เราจะต้องแก้ปัญหาคนว่างงาน
คือประเด็นนี้
เราจะทำยังไงฮะท่าน
คือประเด็นนี้ผมเนี่ยได้ติดตามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืม
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ครับ
ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีเกษตร
ครับ
ท่านเคยพูดว่าการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทาย
ครับ อืม
แต่ทำได้
อืม
ท่านบอกว่าเราเอาเงินให้เขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านอะไรก็ดีเนี่ยเอาเงินให้เขาเนี่ยชาวบ้านใช้ก็หมด
ครับ ครับ
เราเคยได้ยินตลอดว่าเราอย่าให้ปลาชาวบ้านแต่เราควรจะให้เบ็ดตกปลา
ใช่ฮะ
คือให้เขาไปตกปลาได้
ใช่ฮะ
ท่านรัฐมนตรีเกษตรท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยท่านเคยเป็นรัฐมนตรีเกษตรท่านบอกว่าให้ใช้โครงการโคล้านตัว ผมก็ไปฝึกฟังกับท่านนะเพราะผมก็เป็นคนเมืองนะ
ครับ
ผมก็ไม่เคยเจอวัวไม่เคยเลี้ยงวัว
ครับ
ตอนที่ท่านหาเสียงท่านก็พูดเรื่องวัวว่าให้วัวไปเนี่ย รัฐไม่เสียหายเพราะสุดท้ายเราได้วัวคืนแต่ชาวบ้านเนี่ยเขามีรายได้เพราะวัวที่เอาไปเนี่ย
อืม ครับ ครับ ไปใช้แรงงานได้
มันออกลูก
ออกลูกอีกครับ
สมมติเป็นวัวเนื้อเนี่ย
ครับ
มันออกลูกสมมติ30 ปีเนี่ยมันออกกี่ตัว
ครับ อืม
ท่านบอกว่าแค่10 ปีมันก็ได้วัวฝูงแล้ว
ครับ
อย่าลืมว่าวัวหนึ่งตัวออกลูกออกหลานแล้ววัวเนี่ยมันเลี้ยงง่ายมาก
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เองสิ่งที่นี่คือวิสัยทัศน์
ครับ
ฉะนั้นผมกำลังจะมองว่าทำอย่างไรให้ชาวบ้านอย่าลงทุนเยอะ
ครับ
และถ้าชาวบ้านมีรายได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่าลืมว่าคนสายป่านสั้นกับคนสายป่านยาวสู้กันไม่ได้นะ
ปัญหานี้ฟังดูก็เป็นคล้ายๆปัญหาคลาสสิกนะฮะคือมันแก้เท่าไหร่ก็ไม่จบและก็
คือ มันต้องแก้ในแต่ละบริบทแต่ละชุมชนมันต้องไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเอายาพาราไปแก้
ทุกคนไม่ได้
ทุกคนไม่ได้เพราะเขาบางทีเขาไม่ได้ปวดหัว ใช่ไหมฮะเขาเป็นแผลสดเราต้องล้างแผลเย็บแผลเขา
ครับ ครับ
ถูกไหมฉะนั้นอาการแต่ละอาการมันไม่เหมือนกันฉะนั้นผมกำลังจะมองว่าแต่เราสามารถมองถึงปัญหาแล้วเราแก้ปัญหาโดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนั้น
ครับ
ครับ
นะครับทุกท่านครับนี่คือมุมมองนะครับเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเงินนอกระบบหรือหนี้นอกระบบซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดใจนะแล้วก็ยังคงสร้างเขาเรียกยังมีเคสเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่อง
คือผมพูดว่ารัฐต้องให้โอกาส
ครับ
ต้องให้ความเท่าเทียม
อืม
กับประชาชนทุกคน
ครับ
เพราะประชาชนทุกคนคือเจ้าของประเทศเจ้าของอำนาจประชาชนทุกคนสละอำนาจให้รัฐฉะนั้นรัฐจะต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อนของเขา
ผมเชื่อฮะท่านสามารถฮะหลายคนเนี่ยก็ได้ยินอย่างเงี้ยความเหลื่อมล้ำลดความเหลื่อมล้ำหรือสร้างโอกาสสร้างงานสร้างรายได้ ในรูปธรรมพอจะบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้ในส่วนของการทำงานในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็ในเชิงรูปธรรมเนี่ยท่านอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ารัฐได้ลงมือไปช่วยไปหยิบยื่นอะไร
คือผมมองว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่า
ครับ
เรามีปัญหาแทรกซ้อนมาเยอะเช่นปัญหาการเมือง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้รัฐบาลเองไม่ได้สามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ
ครับ
หัวหนึ่งก็ต้องไปคิด มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมีอีกหัวหนึ่งก็มีเรื่องโควิด
ต้องวางแผนทุกอย่าง ครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าไอ้เรื่องปัญหาปากท้องเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลต้องทำแต่ผมเห็นท่านนายกจริงจัง
ครับ
วันนี้การแก้ปัญหาโควิดท่านนายกทำสำเร็จแล้วนะ
ครับครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกรับรู้
ประเทศไทย ถือว่าวันนี้อันดับหนึ่ง
ของโลก
ของโลก
ครับ
เราตัวเลขติดหลักพัน
ครับ
ติดเชื้อหลักพันตายหลักสิบ
ครับ ตายหลักสิบฮะ
แต่ถามว่าประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นประชาธิปไตย 100% ติดเท่าไหร่หลักล้าน
ครับ ครับ
ตายเท่าไหร่หลักแสน
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยก็เวลาได้รับข้อมูลนะครับช่วงแรกนะฮะก็มีการตื่นตัว
คืออย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ว่า เพราะความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจของคนไทยต่างหาก
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่ารัฐบาลเก่งนะ
อืม
รัฐบาลส่วนหนึ่งแต่ความร่วมมือของประชาชนฉะนั้นเราจะให้เห็นว่าการแก้ปัญหาทุกปัญหาถ้าประชาชนร่วมมือด้วยเนี่ยมันไปได้หมด
คือความร่วมมือทุกภาคส่วน ใช่ครับ ครับ อืม
อย่ามาเล่นการเมืองกันอย่ามาเตะตัดขากันฉะนั้นการแก้ปัญหาความยากจน
นะ ครับ ครับ ครับ
การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องทำ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ผมกำลังถามว่าหนึ่งคืออะไรครับปราบปรามต้องปราบไป
อืมครับ
ใช่ไหมไอ้เรื่องของการศึกษาของสภานิติบัญญัติก็คือสภาผู้แทนราษฎรศึกษาไป
ครับ ครับ
จะได้รู้ว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำไว้อะไรที่ไม่พอต้องเติมต่อ
ผมฟังดูหลายเรื่องเนี่ยก็ทำงานแล้วก็เกิดภาพนะโดยเฉพาะท่านสามารถเองเนี่ยทำงานแล้วก็เกิดมิติของการทำงานที่แลดูว่าพอจะเป็นที่พึ่งนะฮะในรัฐบาลยุคนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเอาจริงเอาจังโดยท่านนายกที่สั่งบัญชามาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
สิ่งหนึ่งที่ประชาชนได้เข้ามาแล้วรู้สึกอุ่นใจกับแนวทางการแก้ไขโดยท่านสามารถเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
คือประเด็นหนึ่งที่ผมบอกว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
ท่านได้มีการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข
ครับ
และเมื่อวานท่านก็ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วว่าวันนี้ประชาชนได้รับความยุติธรรมได้รับการช่วยเหลือ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเพราะท่านมองว่ารับทุกเรื่อง
ครับ อืม
เพราะท่านต้องการที่จะรับปัญหาของชาวบ้านมาแล้วแก้ปัญหาให้ชาวบ้านในทุกมิตินะฮะ
ครับ อืม
ฉะนั้นวันนี้เองศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขทำให้ประชาชนยิ้มได้
ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เรามีกระทรวงยุติธรรมเรามีสายด่วน
อืม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านบอกยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน
อ๋อฮะ
นี่คือโจทย์หลักเลยครับฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือนโยบาย
ครับ ครับ
ของ เจ้านาย
ครับ
นะครับฉะนั้น ข้าราชการในฐานะผู้ปฏิบัติ
อืม
ก็ต้องเอาไปดำเนินการ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองก็จะต้องไปต่อยอดแล้วก็แตกออกมาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร
อืม
ฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดกระทรวงยุติธรรมเรากำกับอะไร
ครับ
เรากำกับเรื่องกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
เรากำกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของกรมคุ้มครองสิทธิเรามีพรบช่วยเหลือเหยื่อคดีอาญา
ครับ
เราก็ดำเนินการ
ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกมีเข้าสภาด้วยนะฮะเข้าสภาด้วย
ใช่ครับ วันนี้เรามีกฎหมายปปส
ครับ
ต้องนำเรียนให้เห็นว่าปปสก็คือปราบปรามยาเสพติด
ถูกต้องครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์ท่านเห็นว่า
อืม
ปัญหายาเสพติดมันไม่เคยหมดไปจากสังคมไทย
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านสั่งว่าเป็นวาระแห่งชาติท่านนั่งเป็นประธาน
ครับ ครับ ครับ
วันนี้กลไกขับเคลื่อนต้องขับเคลื่อนยังไง
ครับ
ต้องยึดทรัพย์
ครับ
ท่านรัฐมนตรีบอกต้องยึดทรัพย์
อือฮึ
ต้องตัดวงจร supply เมื่อก่อนเนี่ยเราไปดูเรื่องของ
ครับ อือฮึ
ตัวยาเราเอาผู้ป่วยมาบำบัด
ครับ ครับ
เราก็มีนักโทษเต็มเรือนจำเพราะเราจับแต่พ่อค้ายารายย่อย
อืม ครับประเด็นนี้น่าสนใจนะฮะทุกท่านครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่แลดูว่ากำลังเข้าสู่สภาด้วยในฐานะที่ท่านเองนั้นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ว่าการกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับ กัญชานะฮะหรือจะเป็นใบกระท่อมเนี่ยเห็นทราบมาว่าจะมีการขยับเพื่อที่จะส่งเสริมหรือจะให้โอกาสเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
โอเค ครับ ครับ ครับเรื่องนี้เองต้องนำเรียนก่อนว่าเป็นดำริของท่านรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
ท่านฟังจากเสียงประชาชน
ครับ
ว่าประชาชนเนี่ยต้องการให้ปลดกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติด
อ๋อฮะ
เนื่องจากกระท่อมเนี่ยเป็นพื
ครับ
ชที่ประชาชนเนี่ยเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน
ครับ
ผมได้รับเสียงจากสสภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นนคร
ครับ ครับ
พัทลุง ภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ย
ครับ
สะท้อนมาหมดว่า
อือฮึ
กระท่อมคือวิถีชาวบ้าน
คือเขาใช้มานานแล้วก็
เขาอยู่กับชุมชนมาโดยตลอด
ใช่ใช่ฮะ
อยู่กับชาวบ้านมาโดยตลอดคือมันกินเป็นยาแก้ปวดได้
ครับ ครับ
คราวนี้พอเราไปดูเนี่ยกระท่อมเนี่ยมันอยู่ในบัญชียาเสพติด
ยาเสพติดประเภทหนึ่ง
ประเภทที่
ครับ
5ในพรบยาเสพติด
ครับ
กฎหมายปี
ครับ
22ซึ่ง กระท่อมนี่ออกฤทธิ์คล้ายๆมอร์ฟีน
อือฮึ
ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราถูกกระท่อมแบนเราก็ต้องไปใช้ยาต่างประเทศไปใช้มอร์ฟีน
ครับ
ฉะนั้นคนที่เสียรายได้คือประเทศไทย
ครับ
ฉะนั้นวันนี้พอเราไปดูต่ออีกนะฮะ
นะฮะ
ว่าในองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาแบนกระท่อมหรือเปล่า ปรากฏ
มีความเป็นไปได้ไหมฮะในช่วง
อันนี้นำเรียนหน่อยฮะพอเราไปดูเรื่องสหประชาชาติอนุสัญญาเดี่ยวเนี่ยว่าด้วยสารเสพติดให้โทษก็ไม่ได้แบนกระท่อม
อือฮึ ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็ไม่ได้แบนกระท่อม
อือฮึ ไม่มีใบกระท่อมอยู่ในนั้น
แปลว่ากระท่อมไม่ได้ ออกฤทธิ์
อืม
ที่เป็นผลร้ายหรือเป็นอันตราย
ครับ
ที่กินเข้าไปแล้วหลอนซึ่งก่อนที่จะปลดเนี่ยผมก็เคยลงพื้นที่ถามชาวบ้านถามตำรวจด้วยนะ
อืม ครับ
ว่าเคยมีไหมอาชญากรรมประเภทเมากระท่อม
ครับ ไม่มี
ไม่มีแต่จะมีเป็น4 คูณ 100 หรือไปผสมตัวอื่น
<laughs> ฮะ ครับ
ซึ่งการผสมตัวอื่นเช่นผสมยาบ้าก็จับยาบ้าได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องจากกระท่อม
ฮะ คือฟังดูแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ร่วมกับสังคมไทยมาอย่างยาวนานแต่ถ้าสมมติว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยก็อาจจะมีโทษนะฮะ
ถูกต้องครับ คือวันนี้มันในเมื่อกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด
ครับ ครับ
มันก็คือความผิดเจ้าหน้าที่ไม่จับไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะถ้าไม่จับก็157
เรามี2นาทีนะฮะท่านสามารถครับพอจะบอกได้ไหมฮะหลังจากที่แนวโน้มที่เข้าสู่สภาเนี่ยแนวโน้มมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะยกเลิกหรือเอาใบกระท่อมนั้นออกในพระราชบัญญัติ
ครับ คือ ในกฎหมายที่เสนอเข้าไปเนี่ยเป็นร่างครม.
ใช่ครับ อืม
ก็คือครม.ให้ความเห็นชอบแล้ว ผ่านกฤษฎีกาหมดแล้ว
ครับ อืม
ว่าควรจะปลดกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5คราวนี้ก็สู่สภาเนี่ยวันนี้สภาก็จะต้องเข้าสู่วาระที่1ก็คือรับหลักการ
ครับ ครับ
พอรับหลักการเสร็จก็ต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา
ครับ
ก็คือศึกษาเสร็จก็ต่อด้วยวาระ2วาระ3 ถ้าผ่านนะครับ
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็จะต้องเข้าสู่วุฒิสภา
ครับ
ถ้าวุฒิสภาเห็นชอบก็เสนอท่านนายกตามเป็นกฎหมาย
อ๋อ
แต่ถ้า
ครับ
ไม่เห็นชอบก็จะต้องมาตั้งสภาร่วมกันระหว่างสภาผู้แทนกับวุฒิสภา
นี่ทีครับท่าน
แต่ถ้าวันนี้
ครับ
สภาผู้แทนไม่เห็นด้วยเลยก็ตกไปเลยครับ
ครับฟังดูแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็อาจจะชื่นใจเข้ามาหน่อยนะครับเรื่องของแนวทางการแก้ไขหรือการ เยียวยากับทุกเรื่องนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะ
ครับ
30 วิฮะสั้นๆนิดนึงฮะฝากความหวังกับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลของเรานั้นจะให้ความช่วยเหลือรับรู้รับฟังปัญหาทุกเรื่องครับเชิญครับ
คือต้องฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านมีความตั้งมั่นตั้งใจในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่านทำทุกเรื่องที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนได้
ครับ
ในกระทรวงยุติธรรมเองนั้นก็เรามีสายด่วนครับถ้าประชาชนเองไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนยุติธรรมเงินประกันตัวถ้าเป็นคนจนสามารถโทรไปที่สายด่วนได้ครับโทร14ตัวครับ111กด77ตลอด24ชั่วโมงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆกระทรวงยุติธรรมนำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินนั้นท่านได้ให้ดำริอย่างชัดเจนในเรื่องของการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ ครับ
ทำงานเชิงรุกเพื่อสร้างสุขให้ประชาชนฉะนั้นประชาชนสามารถให้กระทรวงยุติธรรมช่วยเหลือได้โดยตลอดครับ
ครับ ครับครับก็เป็นความ มุ่งมั่นนะฮะของรัฐบาลที่จะช่วยกันรับรู้รับฟังแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้รายการ News and Talk นะครับต้องขอขอบคุณท่านสามารถนะครับที่ได้กรุณามาให้ความรู้รวมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านครับ เอาละครับทุกท่านครับวันนี้รายการ News and Talk นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนจะส่งคำถามส่งข้อมูลมาถึง ทีมงานของเรานะครับก็ด้วยความยินดีนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้เปิดโอกาสและก็ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นวันนี้ News and Talk ครับเจอกันในวันต่อไปนะครับทุกวันอังคารและพฤหัส 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาวันนี้ผมรัชฏะ สมรทินกรท่านสามารถ เจน
เป็นชัยจิตวันนี้
จิตชัยวณิชนะครับจากลาไปก่อนสวัสดีครับ